สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee289Tarot นะคะ สวัสดีชาวราศีกันย์หรือลัคนาราศีกันย์ก็ได้ค่ะ อาจารย์ดูแบบไทยนะคะ เช็คลัคนาราศีใต้ description ข้างล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นความรักคนโสดค่ะ ครึ่งเดือนแรกมกราคมปี 66 แล้วนะ เปิดศักราชมาความรักของคุณจะเป็นยังไง ทีนี้ในส่วนของเรื่องดูดวงส่วนตัวค่ะ ขอฝากนิดนึงเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับหลายๆท่านที่ไว้วางใจให้อาจารย์เป็นที่ปรึกษาในทุกเรื่องอย่างต่อเนื่องและยาวนานตั้งแต่อยู่โรเวอร์และ 1900 เนาะจนมาถึงทุกวันนี้เป็น YouTube ก็ยังดูแลกันอยู่นะคะ เป็น 10 ปีละ โอเค ทีนี้สำหรับคนใหม่ๆที่อยากจะดูเนาะมีบุญบารมีสัมพันธ์กันรายละเอียดใต้ description ข้างล่าง แนะนำว่าอ่านให้เข้าใจเนาะทักมาตามที่บอกคิดในใจมาเลยค่ะว่าคุณอยากดูวันนี้หรือวันไหนกี่นาที 30 นาทีเวลากี่โมงนะคะ ถ้าคิวไม่ชนกับใครเร็วที่สุดอาจารย์ให้ไปเลยนะ โอเค ทีนี้เรามาดู คุณก่อนคุณกัน คุณอย่างไร ครึ่งเดือนนี้ แหม นะคะ คุณกันคุณเป็นอะไรเอ่ยนะ เจ็บปวดหัวใจมาที่ผ่านมามันไม่ได้ดั่งใจ มันต้องตัดจบตัดขาดใช่ไหม มันมีความยากลำบากในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือในปัจจุบันก็ได้ คุณได้มีการเปลี่ยนแปลงได้ตัดสินใจแบบขั้นเด็ดขาดครั้งสำคัญในเรื่องของหัวใจนะคะ คุณมีความรู้สึกว่ามันไปต่อได้กันแล้วมันเหนื่อย กับที่ผ่านมามันเหนื่อย มันเจ็บปวดหัวใจ มันคล้ายๆกับว่า ความคิด แนวทาง ความรู้สึกเป้าหมายชีวิต attitude mindset ต่างๆ มันช่างต่างกันเหลือเกิน ต่อให้พยายามทู่ <coughs> ต่อให้พยายามทู่ซี้หรือว่า ดึงดันที่จะไปหรือใช้ความพยายามขั้นสุด สุดท้ายแล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันเจ็บ แล้วคุณจะตัดความเจ็บตรงนั้นเนี่ยออกไป คุณพยายาม move on ซึ่งถามว่าสำเร็จไหม เอาจริงก็สำเร็จค่ะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนหนักแน่นมั่นคง คุณแกร่งอยู่แล้ว แม้จะเจ็บในใจ แต่คุณก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมา เป็นคนที่เข้มแข็งและทำเพื่อตัวเองแล้วเดินไปข้างหน้า คุณทำได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าความเจ็บของคุณนะคุณยังล้างออกไม่หมดนะ จนข้ามปีมาเนี่ยมันยังฝังอยู่ในใจ ไม่ใช่ว่าคุณจำเฉพาะเรื่องไม่ดีหรอกเรื่องดีๆ คุณก็จำเวลาที่เขาทำอะไร หรือเธอคนนี้ทำอะไรเพื่อคุณนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณรู้สึกได้ว่าคุณเคียงข้างคนคนนี้มาตลอด สุดท้ายแล้ว เมื่อได้เจอมันก็ต้องจากเนาะ คนบางคนมาเพื่อให้เป็น เรียนรู้ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะ ในเมื่อหัวใจนะคะ มันยังเจ็บอยู่บ้างแล้วกันเนาะ ก็หนักอยู่พอสมควร ทีนี้ขอดูนิดนึงว่าใครกันมีผล ต่อหัวใจคุณ เอาเป็นชาวราศีกันย์ด้วยกันเหรอคะ ราศีกันย์หรือลัคนาราศีกันย์เป็นชาวธาตุไฟ โดดเด่นที่ธนู ราศีธนู ลัคนาราศีธนู โดดเด่นที่ราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์ แล้วก็มีเมษสิงห์ตามมานะคะ มีอยู่เท่านี้นะคะที่เห็นเด่นชัด ถ้าไม่ใช่ราศีหรือลัคนาราศีที่เกิดในเดือนเหล่านี้ ไม่ต้องไปซีเรียสคนคนนี้มาด้วยอะไร มาด้วยภารกิจหน้าที่การงาน คนคนนี้ตั้งใจเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อมาประคบประหงมมาประคับประคอง มาเกื้อกูลให้คุณมีความรู้สึกหรือมีชีวิตดีขึ้นให้คุณหายจากความเจ็บปวดนั้น คนคนนี้มีโอกาสทำอาชีพในเรื่องของการเป็นอาชีพเฉพาะกิจเฉพาะทาง วิชาชีพเฉพาะทางอย่างเช่นเป็นอาจารย์ เป็นที่ปรึกษา เป็นนักวิชาการ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่เชื่อในคุณงามความดีในจริยธรรมในศาสนา มีจรรยาบรรณที่สูง หรือเป็นคนที่ทำงานเดินทางไปมาต่างประเทศใด ๆ ก็ตาม ไม่ต่างประเทศก็ได้ค่ะ เดินทางไปตรงนั้นมาตรงนี้มี movement ต่างๆ มากมาย มีเป็นคนมีงานยุ่งงานเยอะ แต่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ทีนี้ภารกิจงานอีเวนต์ต่างๆ จะพาคุณมาเจอกัน ด้วยใด ๆ ก็ตามนะคะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาล หรือด้วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายได้มีการอธิษฐานจิต เพื่อที่ได้เจอคนที่ดีที่ใช่ ในเวลาที่ใช่ที่เหมาะสมและมันถึงเวลาแล้ว ที่คุณเองอาจจะต้องเจอคนคนนี้เพื่อเรียนรู้อีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นการเรียนรู้ที่เติบโต ที่ไปต่อได้ที่พัฒนาได้คนคนนี้ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ จะเรียกว่าก้าวกระโดดไหม แต่เขาค่อนข้างที่จะมุ่งหวัง ไม่ต้องการที่จะแอบคุยคุยไปเรื่อยดูไปก่อนจะไม่ใช่ คนคนนี้ทำอะไรมุ่งหวังความสำเร็จที่เปิดเผยได้ที่ชัดเจนได้ มาเพื่อมาเปลี่ยนแปลงคุณ คุณเองก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ ให้หลุดพ้นเขาเองเข้ามานะคะพอมาประกบกันปุ๊บเนี่ยมัน match กันเนี่ยมันเป็นจิ๊กซอว์ที่ลงร่องลงรูป มันก็เลย match กันแล้วไปด้วยกันได้คนคนนี้มีความพยายามอย่างสูง เขาไม่เคยท้อแท้นะคะ ที่จะเข้าหาคุณหรือพยายามที่จะเปลี่ยนคุณให้มีความสุขขึ้นให้ดีขึ้นให้หายเจ็บหายปวด ในความรู้สึกความทรงจำเก่าๆ ไม่ว่าเขาจะรู้หรือไม่ก็ตาม แต่เขาคิดเสมอว่าการที่เข้าไปในชีวิตของคุณ คุณต้องมีความสุขและดีขึ้นในหลาย ๆ ด้าน ทีนี้ขอดูการ take action ของคนคนนี้กันหน่อย คนคนนี้มีโอกาสเป็นรักต่างวัย ไม่ว่าจะอายุเยอะกว่า น้อยกว่า หรือใดๆก็ตาม คนคนนี้บอกก่อนนะ การเจอกันครั้งนี้ทุกอย่างมันโดนจัดสรรมาเพียงแต่ว่าการ take action ของคนนี้ทีแรกเนี่ยเขาจะสืบส่อง สืบประวัติคุณก่อน พยายามที่จะรู้ background ของคุณก่อนว่าคุณเป็นยังไง มีชีวิตยังไง ชอบอะไร ไม่ชอบอะไรนะคะ ต้องการอะไรแบบไหน มีมุมมองทัศนคติในการใช้ชีวิตยังไง เขาค่อนข้างซีเรียส เพราะการที่เขาเริ่มต้นนั้นทุกอย่าง มันต้องเป็นขั้นบันได มันต้องเติบโตได้ มันต้องดีได้ ไม่ใช่ว่าคุยไปเรื่อย พอไม่ใช่ก็แยกย้าย คนคนนี้ไม่ใช่ค่ะ เขามุ่งหวังรักเดียวใจเดียว มุ่งหวังการคบหาที่ถูกต้อง ทั้งภายในและภายนอก ภายในคืออะไร ในใจ รู้สึกดีต่อกันในใจ ภายนอกก็คือการให้เกียรติเคารพกัน เปิดเผยค่ะ คุยก็คือคุยนะคะ คบก็คือคบสถานะไหนคือสถานะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทีนี้คนนี้ การ take action ก็คืออาจจะเป็นงาน เป็นการแชทเข้ามาหรือการมาเจอกัน คือแต่การมาเนี่ยมาตัวเป็นๆอยู่แล้วมากับงานเนาะ ส่วนไอ้เรื่องสื่อโซเชียลเป็นไปได้ว่าอาจเป็นเพื่อนของเพื่อน เป็นลูกค้าของเจ้านาย เป็นคนนั้นคนนี้ แล้วก็ค่อยมารู้จักก็เป็นไปได้ แต่ไม่ใช่อโคจรโดยตรงที่ประเภทที่ว่าแอปหาคู่จะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ของคุณจะเป็นในทางที่ว่าตัวเป็นๆจับต้องได้ เจอหน้าตรงปกกันเลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งเล็งว่า เอ๊ะ ตรงปกไหม ตรงเลยค่ะนะคะ แล้วทีนี้คนนี้เข้ามาเนี่ย ถามว่าเขามี plan ไหม เบื้องต้นเขาไม่ได้มี plan คิดว่าจะได้เจอคนที่ใช่แบบคุณหรอก แต่เมื่อมาเจอปุ๊บ plan มันเกิดทันที พอเกิด planning ปุ๊บมัน take action ต่อ นั่นคือการเรียนรู้ ทำความรู้จัก เริ่มต้นคบหา และพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป คนคนนี้มุ่งหวังนะคะ ไม่ได้เพียงแค่ว่าคบหาในเรื่องของจิตใจเนาะ แต่คบหาในเรื่องของว่าการสร้างอาชีพสร้างครอบครัว หรือการส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองของกันและกัน เขาเข้าหาคุณแน่ค่ะนะคะ ในขณะที่คุณกำลัง healing ตัวเองอยู่ คนคนนี้จะเข้ามาเพื่อ ช่วยให้ใจของคุณนั้นมันทุกข์น้อยลง ช่วยในการที่จะเบี่ยงเบนความรู้สึกเจ็บปวดนั้นให้คุณคลายลง แล้วก็เดินไปด้วยกันแบบเนียนๆนะคะ โดยที่คุณเองสักวันหนึ่ง สักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกว่า อยู่ดีคุณก็ลืมความเจ็บปวดในครั้งเก่า ได้โดยเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าคนคนนี้มีความในใจอะไรที่เขาคิดอยู่ในใจอยากจะบอกคุณ ตัวเขาเองอะค่ะ บอกเลยค่ะว่ามุ่งหวังมาก มุ่งหวังคิดมาแล้ว คนคนนี้เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง สัญชาตญาณตัวเองขั้นสูงที่ผ่านการฝึกจิต การเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต เขาไม่มีความสับสนอะไรเลย ว่าคุณใช่หรือไม่ใช่ ความรู้สึกแรกคือใช่ ใช่แล้วทำยังไงต่อให้ดี แล้วใช่ที่สุด แล้วไปต่อด้วยกันได้จนถึงขั้น มั่นหมายแต่งงานวิวาห์หรืออยู่ด้วยกัน หรือครองรักกัน ทีนี้ว่าในเบื้องต้นอย่างที่บอกการเข้ามาเป็นภารกิจหน้าที่การงานหรือเรื่องของการติดต่อสื่อสาร คนนำพามาก็ได้ หรือมาด้วยเหตุการณ์งานใดๆ ภารกิจใดๆก็ตามเนี่ย มาติดต่อกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้จากการเป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่ ห่วงใยกัน เป็นกัลยาณมิตรผู้ชี้ขุมทรัพย์ก็ได้นะคะ มาพูดคุย มาอะไรกันต่อมีอะไร หรืออาจจะมีคนกลางที่คอยสนับสนุนจูนให้ เชื่อมต่อ connection ให้ เอเจนต์เป็นตัวแทนพ่อสื่อแม่ชักก็ได้ ท้ายที่สุด เขาเองอยากจะบอกว่าเขาคบคุณจริงนะ เขาชอบคุณจริง เขาหวังผลสุดท้ายคืออยู่กันจริงๆจังๆเป็นแฟน แต่งได้แต่ง แต่งไม่ได้หรือไม่อยากแต่งไม่ได้ว่าอะไร แต่ขอให้ครองรักกัน เป็นครอบครัว ถ้าด้วยเพศจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ได้ไม่ใช่ปัญหา แต่ต้องการเปิดเผยความสัมพันธ์ให้ดีที่สุดให้ทุกคนมาร่วมยินดีในความรักความตั้งใจที่เขามีให้กับคุณ เขาอยากให้คุณมีความสุขที่สุด ในวันหรือเวลานับจากเวลานี้ไปในช่วงชีวิตที่มีเขาอยู่กับคุณจนตราบนานเท่านานนี่คือความในใจที่เขาอยากจะบอกจะพูดเขาไม่อยากให้คุณลังเลสับสนอย่ากังวลในตัวเขาอย่ากังวลในสิ่งที่เขาเป็นเขาตั้งใจมาเพื่อรักและดูแลคุณจริงๆนะคะ เป็นเนื้อคู่กันอะทำไงอะเนาะในเมื่อเนื้อคู่ของคุณเขาจำคุณได้แล้วคุณอะจะจำเขาได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าแล้ว ข้อควรระวังในความสัมพันธ์นี้ในช่วง15วันคืออะไร ความทุกข์ความกังวลที่มากไปนะคะมันจริงอยู่ว่าที่ผ่านมามันเจ็บมันปวดมันทุกข์มันกังวลมันอึดอัดมันแบกไว้เยอะแต่อย่าลืมว่า ไอ้ที่แบกมันก็จบเนาะแต่เรายังแบกอยู่นั่นแสดงว่าเราไม่ยอมจบเราต้องวางมันลงเพื่อยอมจบเราเริ่มต้นใหม่กับหนึ่งถ้วยตรงนี้นะคะอย่าเพิ่งท้อแท้สิ้นหวังชีวิตมันไม่ได้แย่ไปซะทุกอย่างในขณะที่คุณมีความรู้สึกว่าคนเราเวลามีความทุกข์ความรักเนี่ยมันจะรู้สึกว่าทุกข์ที่สุดในโลกทรมานที่สุดในโลก คืออย่าลืมว่าบางทีความทุกข์ของเรามันเป็นเพียงแค่ part หนึ่งเท่านั้นมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลใดๆก็ตามข้อควรระวังคือความกลัวความกังวลความอึดอัดที่คุณยังล้างพลังงานเก่าๆหรือความทรงจำเก่าๆหรือแผลใจเก่าๆไม่ออกปฏิเสธไม่ได้ค่ะใครจะไปกดรีโมทแล้วบอกโอ๊ยฉันลืมหมดแล้วจ้ามันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ มันอาจจะเป็นไปได้สำหรับบางคนที่เขาฝึกจิตมาดีเขาอยู่ความจริงไม่อยู่ความรู้สึกทีนี้ถ้าคุณยังแบกความรู้สึกความทุกข์อยู่ คุณจะ ห่างไกลกับการสัมผัสหนึ่งถ้วยเห็นไหมคะอันนี้คือนกพิราบคาบอันนี้อยู่ในถ้วยอิสระค่ะปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวงในอดีตที่ผ่านมา บอกได้เลยค่ะไม่ว่าชนชั้นวรรณะไหนเพศไหนทุกคนเคยอกหักทั้งสิ้นไม่มีใครสมหวังตลอดตั้งแต่เกิดมาหรอกมันต้องมีบ้างแหละโดนเทมีบ้างแหละที่ชอบเขาเขาไม่ชอบเราเป็นเรื่องปกติมองเป็นเรื่องธรรมชาติทีนี้พอคุณได้เริ่มตรงนี้ได้ คุณไม่ท้อแท้สิ้นหวังเห็นไหมคะคุณอาจจะไปทุกข์กับสิ่งที่มันเป็นมาคุณคิดว่ามันทุกข์แต่จริงๆมันมีสองถ้วยที่ อยู่เคียงข้างคุณมันยังมีความหวังสิ่งที่ดีอยู่ท้อได้ทุกข์ได้แต่ต้องจบให้เร็วแล้วก็อย่าไปกังวลมันมากมายนะคะไอ้นอนไม่หลับเนี่ยนะคะผุดลุกผุดนั่งผุดตื่นนอนไม่เต็มที่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้จิตใจคุณไม่เบิกบานเพราะฉะนั้น ยาพิษที่เลวร้ายสำหรับชีวิตคือการนอนไม่พอแต่ยาดีที่ดีที่สุดคือการนอนหลับคือการผ่อนคลายตัวเองให้ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อควรระวังระวังตัวเองกังวลมากเกินไปทั้งที่จริงๆความรักแท้กำลังรออยู่นะคะเอื้อมให้ถึงคว้าให้ได้สิ่งที่เป็นของเรา แล้วก็มาดูในส่วนของคำแนะนำดีๆสำหรับคุณกัน กลัวโดนหลอกตอนนี้กำแพงคุณสูงไม่ผิดการที่ไม่ประมาทในชีวิตการที่อยู่ใน safe zone การที่ protect ตัวเองการที่เรา มีความเชื่อว่าเราจะไม่เป็นแบบเดิมอีกนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังใจของเราแต่อย่างที่บอกอะ ท้ายที่สุดอาจารย์เชื่อว่าข้อแนะนำอะที่แรกคุณอาจจะกลัวโดนหลอกกลัวโดนปิดบังกลัวคบซ้อนกลัวใดๆกลัวใดๆก็ตามที่มันมี ทิฐิมี bias มีอคติต่อสิ่งรอบข้างว่าแต่ละคนเข้ามาจะเจอแบบเดิมอีกไหมซ้ำๆซากๆคืออยากให้คุณนั้นนะคะมองทุกอย่างอย่างเป็นกลางให้ความเป็นธรรมกับตัวเองให้โอกาสคนที่อยู่ตรงหน้าให้เท่าที่ให้ได้ แต่อย่าถึงขั้นกับว่าปิดกั้นหรือ bias หรืออคติจนเป็นความทุกข์ทางใจมากเกินไป หรือเป็นทุกข์มากเกินจำเป็นนะสิ่งใดก็ ดูกันไปพิสูจน์กันไปให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ให้เขาได้ present ตัวเองออกมาคุณนิ่งๆเฉยๆนะคะดูไปแล้วท้ายที่สุดคุณจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน balance ได้นะคะสองมือนี้มันต้องปรับมันต้องจูนคือสิ่งที่ต้องปรับคือจิตใจ attitude mindset ของเราก่อนที่ผ่านมาพอเราเจอเรื่องร้ายๆเยอะๆเจอคนหลอกลวงเจอคนหักหลังเจอคนปิดบังซ่อนเร้นนะคะไปรู้อีกทีมีแฟนแล้วมีภรรยามีเมียมีสามีแล้วอะไรเงี้ย นับจากนี้ไปขอให้คุณทำตัวให้นิ่งทำใจให้มันนิ่งที่สุดในแบบฉบับของคุณให้สง่างามที่สุดเหรียญยังเป็นของคุณทุกสิ่งทุกอย่างความรื่นรมความยั่งยืนมั่นคงกำลังจะเป็นของคุณแต่สิ่งแรกที่คุณต้องเป็นก็คือคุณต้องมั่นคงต่อจิตใจก่อนนิ่งให้ได้สง่างามให้ได้ก่อนอย่าวอกแวกอย่าสับสนอย่ากังวลอย่ากลัว ใช้ชีวิตต้องมองไปข้างหน้าต้องอยู่กับปัจจุบันเพื่อสู่ข้างหน้านะคะแต่ถ้าเราจะเรียนรู้ชีวิตต้องมองไปข้างหลังว่าเราผ่านอะไรมาอย่ามองเป็นความล้มเหลวอย่ามองเป็นความเจ็บปวดอย่างเดียวมันไม่ได้ worst case อย่างเดียวมองว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตขอบคุณที่เขามาสอนให้เราได้เรียนรู้ขอบคุณที่เขาทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ใช่แล้วคนต่อมาคือคนที่ดีกว่าและใช่มันดีแค่ไหนการที่คนคนนั้นหายไปจากชีวิตเราหรือจบไปหรือเรา move on จากเขาได้นั่นแสดงว่าเขาหลีกทางให้เราได้เจอคนที่ใช่ที่ดีกว่าอย่าไปเสียดายอย่าไปดึงมานะคะไม่ว่าความรู้สึกหรือการไปสืบไปส่องอะไรก็ตามไม่ต้องไปสนใจแล้วสิ่งที่ผ่านมาให้ผ่านไปเพราะคนที่ใช่กำลังแสดงตัวแสดงตน <coughs> ให้ความแฟร์กับเขาได้พิสูจน์ให้คุณเห็นนะคะคำแนะนำ สง่างามนิ่งนะคะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้ามาสู่คุณแล้ว ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นไปได้หน่อยมันเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันรอเวลามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเห็นไหมคะวิวเจ็ดเหรียญเดอะซัน ทุกอย่างโดนกำหนดเป็นสมบัติเก่าสมบัติเก่าของคุณคืออะไรคนรัก ที่คู่ควรความสุขที่คู่ควรเป็นแสงสว่างเห็นไหมคะทุกอย่างกำลังจะ take action ไปตามระบบระเบียบจักรวาลจัดสรรตัวคุณเองก็ต้องจัดการหัวใจตัวเองให้ทันดวงมันเดินแล้วแต่ถ้าเราไม่เดินตามจังหวะชีวิตที่มันปูทางให้เราเป็นแสงสว่างไม่เดินเข้าหาเนี่ยอาจารย์พูดเลยเวลาไม่ช่วยอะไรประสบการณ์ชีวิตไม่ช่วยอะไรอายุการศึกษาจะไม่ช่วยอะไรเราทั้งสิ้นเว้นแต่ว่าเราให้โอกาสตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ทุกอย่างเมื่อเกิดขึ้นก่อกำเนิดขึ้น อย่าไปเก็บไปกดมันไว้ทุกอย่างที่เป็นของเราคว้าเข้ามาแล้วมันจะเป็นจริงได้ในเวลาอันเหมาะสม มันมีแสงสว่างทั้งหมดคุณไม่ได้โชคดีหรือมีความสุขเฉพาะความรักหรอกมันมีในเรื่องของทุกเรื่องเหมือนเกิดใหม่อะ ไอ้เจ็บครั้งนั้นตายไปแล้วนะคะโยนทิ้งไปฝังกลบดินไปอย่าให้มันมีผลกับเราเราจะมีชีวิตที่เป็นปัจจุบันและมีความสุขที่สุด ปัจจุบันสำคัญกว่าอดีตแม้อดีตมันจะ reference ได้ แต่ถ้าอดีตมันเจ็บปวด จงอยู่กับปัจจุบันแล้วเดินหน้าให้มีความสุข ยิ่งเราอายุเยอะเรื่องมีความสุขคนเราโหยหาความดีงาม ทั้งสิ้นทั้งปวง เพราะฉะนั้นควรมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ ให้ดีที่สุด มีสติให้มากที่สุดนะคะ คนคนนั้นเขา take action แน่นอน เขาทำการลงมือทำให้คุณเห็นพิสูจน์ให้คุณเห็นแน่นอนว่าเขามาจริงแล้วมาเต็มนะคะ ไม่ก้าวก่ายไม่ล้ำเส้น แต่จะเข้ามาเพื่อเยียวยาคุณเรื่อยๆ แบบเนียนๆ จนวันหนึ่งคุณมีความรู้สึกว่าคุณหายดี โดยที่คุณก็ลืมไปแล้วว่าเคยเจ็บขนาดไหนมาก่อน สรุปค่ะ บทสรุปนะ ทุกคนล้วนมีปัญหาเนาะ สิ่งที่เข้ามามันอาจจะรวดเร็ว ฉับไว ในขณะที่คุณยังเจ็บอ้างว้างในใจอยู่ แต่อยากให้คุณนั้นอย่างที่บอกค่ะ การที่คุณ รักในเกียรติรักในศักดิ์ศรีเคารพตัวเอง มีความสงสัย มีความระแวง มีความกลัวกับใหม่ๆที่เข้ามา มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดแปลกอะไร คนเราก็ต้อง protect ตัวเอง เป็นธรรมชาติธรรมดา แต่สิ่งหนึ่งอย่าให้การ protect ของเราเกิดเป็นความ bias ความอคติหรือความระแวง จนเกิดปัญหา ที่ผ่านมาคือปัญหาให้มันจบไป ปัจจุบันคือสิ่งที่เข้ามา แล้วทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายและมันดี บทสรุปอาจารย์พูดเลยว่ามันจะมีการได้เริ่มต้นได้คุยนะคะ คุณเองอาจจะมีกำแพง มีข้อกำหนด มีข้ออะไรก็ตาม คนที่เข้ามาเขาเข้าใจ ถ้าเขารู้background ของคุณเขาไปสืบไปส่องหรือเขาได้ยินได้ฟังมา เขาเข้าใจและเห็นใจคุณ เขาไม่รู้สึกว่ามันยาก ไม่รู้สึกว่ามันความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะหินขนาดไหน เขามองคุณอย่างเข้าใจ และเขาพร้อมจะเคียงข้างคุณ พร้อมที่จะเรียนรู้กับคุณไปทุกเรื่อง พร้อมที่จะช่วยคุณรับฟังปัญหา ถ้าแก้ได้เขาแก้ให้ แต่ถ้าสิ่งหนึ่งที่ต้องแก้ได้คือตัวเรา ต้องแก้ที่หัวใจของเราเอง เขาจะคอยอยู่เคียงข้างคุณสนับสนุนคุณ คอยกระตุ้นคุณ ให้เดินหน้าให้สู้ต่อไป เพราะฉะนั้นบทสรุป ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันไม่ดีไม่งาม มันจะโดนแก้ไขไปเอง ตามกาลเวลาขอแค่ว่าคุณอนุญาตให้มันเป็นไป อนุญาตให้ตัวเองหลุดพ้นนะคะ ขอดูไพ่ Oracle นิดหนึ่งนะ เจ็บก็ได้ค่ะ แต่ต้องหายให้ทันการนะ เพราะดวงมันเดินแล้วนะคะ เราจะ เชื่อแต่ดวงงมงายแต่ดวงอย่างเดียวไม่ได้มันเป็นแนวทาง แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าใจคือการดำรงชีวิตของการเป็นมนุษย์ที่เราต้องเป็นอยู่จากนี้ และที่เหลืออยู่ของชีวิตนะคะ Enhancement เสน่ห์ค่ะ Forgiveness Inspiration มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายพลังงานชีวิตต่อให้เจ็บมากขนาดไหน ต่อให้ผ่านอะไรมาสักกี่ครั้งเท่าไหร่ก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมมีวันเกิด ดำเนินและจบไป ความเจ็บต้องจบ อย่าไปเก็บมันไว้ เจ็บแล้วจบ อย่าเจ็บแล้วเก็บไว้นะคะ ไม่เอา เพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณเองเมื่อไรก็ตามที่คุณเคลียร์พลังงานได้ ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ จริงอยู่ว่าไม่ง่ายหรอกค่ะกับการให้อภัยคนที่ทำเราเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสทุกข์ทรมาน แต่อย่างน้อยเราต้องให้อภัยในการตัดสินใจของเราว่า วันนั้นที่เราเจ็บปวดหรือเราก้าวเข้าไปสู่ชีวิตของคนคนนั้น หรืออนุญาตให้เขาเข้ามา มันก็เป็นที่เราเปิดประตูให้เขาให้อภัยตัวเองกับการตัดสินใจในครั้งนั้น จงขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่สอนให้เราได้เป็นคนที่เข้มแข็งและแกร่งขึ้น แล้วเรียนรู้ที่อยู่บนโลกนี้อย่างเข้าใจอย่างไม่ประมาทอย่างมีสตินะคะ มองทุกอย่างเป็นแรงบันดาลใจ มองทุกอย่างว่าอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าคนเรา มันเป็นแบบนี้ ตัวเราเองเป็นแบบนี้ทำให้ตัวเองมีความสุขสร้างแรงบันดาลใจ ทุกสิ่งทุกอย่างความมืดมันไม่ได้อยู่ไปตลอดกาลหรอกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีแสงสว่าง ขอแค่เราเข้าใจในวัฏจักรวงจรกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้อภัย คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ เอาจริงๆ ถ้าคุณไม่จมอยู่ในความทุกข์ ถ้าคุณยิ้มแย้ม ถ้าคุณเป็นคนโดยรูปลักษณ์และโดยสัญชาตญาณหรือโดยเบื้องลึกข้างในอ่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ชวนมอง น่าค้นหา ใครเห็นใครก็เอ็นดู ทำอะไรก็ดู น่าเห็นใจ น่าสงสาร หรือน่าที่จะช่วยเหลือนะคะ มันมีความเมตตาอยู่ในพื้นดวง ทีเนี้ย แต่ถ้าคุณจมอยู่ในนั้น ทุกคนเมตตาคุณ แต่เขาไม่สามารถที่จะเข้าถึง เพราะฉะนั้นคุณต้องปลดเปลื้องความทุกข์ออก เพื่อให้ตัวเองนั้นพราวเสน่ห์ เป็นธรรมชาติอย่างที่ควรเป็น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนถ่ายไปสู่จุดที่ดีขึ้น ความรักก็เช่นกัน มองทุกอย่าง อย่างเข้าใจ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่เป็นของเราที่ดีที่งามรับไว้ อะไรที่ไม่ดีไม่ใช่ปลดปล่อยและเพื่อหลุดพ้นนะคะ การให้อภัยก็เช่นกัน มันอาจจะให้อภัยกับคนคนนั้นได้ไม่เต็มร้อย แต่การให้อภัยมันไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้ แต่มันสามารถเปลี่ยนอนาคตได้ มันทำให้เราเดินหน้า อย่างกล้าหาญได้ การให้ที่ดีสุดคือการให้อภัย แม้ว่าใจอาจจะไม่เต็มร้อย แต่ก็ดีกว่า ไม่พยายามที่จะทำอะไรให้ตัวเองหลุดพ้นเลย หากฟังแล้วชอบใช้นะคะ เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์ กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาเมาส์ มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณมากๆ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่อง ในปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม thank you ข้างล่างนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ในส่วนของการดูดวงส่วนตัวให้อาจารย์สื่อจิต หรือเป็นที่ปรึกษาในทุกเรื่องให้ก็รายละเอียดด้านล่างอ่านให้เข้าใจเนาะ ทักมาตามที่บอก ถ้ามีวันที่ต้องการก็บอกวันมาได้เลย อยากดูวันนี้ 30 นาที ช่วง 14 นาฬิกาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ คิวไม่ชนกับใครนะคะ อาจารย์ให้เลยไม่มีปัญหา คนเรานะคะ รู้เร็วแก้ไขเร็วสำเร็จเร็วความทุกข์ มีไว้แก้ไขไม่ได้มีไว้เก็บ มีไม่ได้มีไว้เจ็บนะ ขอให้โชคดีเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ